สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้นะครับผม Upline เต้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ World id นะครับ แล้วก็ที่อยู่ Wallet นะครับ ซึ่งสอง สองอย่างเนี้ยนะครับ ก็สำคัญเช่นกันนะครับ ในระหว่างที่เราส่งเหรียญให้เพื่อน ให้พี่ให้แฟนหรือให้ใครก็ตามเนี่ย มันจะระบุ username ตัวนี้แหละครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นเลขบัญชีของเราอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะคำว่า World id นะครับ ก็คือเช่น ed upline ch อย่างเงี้ย นี่คือ World id ของเรา มันเป็นชื่อระบุ ชื่อเล่นหรือเป็นตัวตนของเราอย่างหนึ่งที่ใช้เอาไว้เช็คกับทาง World App เท่านั้น ถ้าคุณไปใช้กับธนาคารอ่ะมันใช้ไม่ได้ เข้าใจไหมครับทุกคน คือมันเป็นมันเป็น username เอาไว้เช็คว่า username เนี้ยเป็นของคุณ แต่สำหรับอ่าเขาเรียกอะไรนะ ที่อยู่ wallet อะนะครับ มันจะโชว์หรือมันจะแสดงเหมือนเป็นเลขบัญชีส่วนตัวของคุณน่ะ คุณจะโอนเหรียญหรือส่งเหรียญไปที่กระเป๋า Exchange เช่น คุณจะส่งไปที่ Bitkub หรือไปที่อ่า Bitazza หรือไปที่เอ่ออะไรอีกอะ Binance ที เอช อย่างเงี้ย ที่อยู่ wallet ตรงเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดว่ามันเป็นของคุณ มันไม่ได้โชว์ว่าเป็น username นี้นะ อันเนี้ยต้องเข้าใจ สอง อย่าง หนึ่ง username เอาไว้ดูในระบบ World App กับ World App ของเพื่อนกับเราเท่านั้น ส่วนที่อยู่ address หรือที่อยู่ wallet นะครับ มันจะสามารถเช็คข้าม App ได้ เช่นเรามี App World App อยู่นะครับ เราส่งเหรียญไปให้เพื่อนที่เป็นกระเป๋า Bitkub หรือกระเป๋า Bitazza ที่อยู่ wallet ตรงนั้นน่ะจะเป็นตัวกำหนดว่าเป็นของเรานะครับ อ่ะ ทีนี้สำหรับใครที่กดมาที่ World id แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเช็คว่าตอนนี้มันขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้น ให้เพื่อนๆกดไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนขวา แล้วก็กดคำว่า World id นะครับ พอกดคำว่า World id เสร็จปุ๊บ ให้เรากรอกนะครับ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้กดเข้าไป กดตรงไหนก็ได้ครับในบรรทัดเดียวกัน พอกดเข้ามาแล้วให้เรากรอกชื่อเล่น หรืออะไรก็ได้ที่แสดงว่าเป็นของเราจริงๆนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็ให้กดยืนยันได้เลย แล้วก็กดกลับนะครับ กดกลับได้เลยนะครับ กดกลับอีกทีนึง อ่ะ อันเนี้ยเราเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เราก็ส่ง username ตัวเนี้ยไปให้กับคนที่เขาขอ username เรา ซึ่ง username เนี้ยเราให้ใครก็ได้ ไม่มีเขาเรียกอะไรปลอดภัย ไม่ใช่ว่าคุณให้ username เข้าไป เขาสามารถเข้าระบบเราได้ ไม่ใช่นะ ต้องเข้าใจให้ถูกว่าเราส่ง username เพื่อที่จะเช็คว่า เออ username เราเนี้ยเป็นของเรา เราส่งเงินให้เพื่อนจาก F World F ของเราเนี่ยไปให้เพื่อนอีกคนนึงก็คือเป็น อ่า World id ของเพื่อนอย่างเงี้ย พอเข้าใจไหมทุกคน ซึ่ง World id เนี่ยมันตรวจได้เฉพาะ World App กับ World App เท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้มาดูที่อยู่ Wallet ครับทุกคน อันบรรทัดที่ สอง ตรงนี้ นี่แหละครับ คือที่อยู่เป็นเสมือนเลขบัญชีของเรา ถูกไหมครับทุกคน อ่า เลขบัญชีของเราก็คือที่อยู่ตรงเนี้ย คุณ Copy แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลย ซึ่งเลขที่อยู่บัญชีตรงเนี้ยก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้เช่นกัน ไม่สามารถดูดเงินที่อยู่ใน wallet เราได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นเลขแค่เลขบัญชีครับทุกคน คนที่ทำธุรกรรมได้มีแต่เราเท่านั้นที่อยู่ในแอปเราเท่านั้นนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจแบบสั้นๆเลย World id นะครับ World id ที่เป็น username ของเราอะนะครับ มันสามารถตรวจได้ว่า username เนี้ยเป็นของใคร เป็นของคุณไหมอ่า ถ้าคุณแจ้งว่า username หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นของคุณ อ่า ผมก็จะมาเช็คว่าเป็นของคุณจริงไหม อ่า ประมาณนี้ ส่วน World Wallet ตรงเนี้ย Wallet ก็เปรียบเสมือนเลขบัญชีธนาคาร ถ้าสมมุติว่าคุณจะโอนเงินไปให้คนอื่นนะ คุณก็ต้องก๊อปเลข wallet ตรงเนี้ยไปให้คนอื่นเพื่อที่จะโอนเงินมาให้คุณ โอนเหรียญมาให้คุณ ส่วน World id ตรงเนี้ยเปรียบเสมือนว่าเป็นรายการโปรด สมมุติว่าเขาเนี่ยจะต้องการ add คุณไปที่รายการโปรด username ตรงเนี้ยก็เป็นตัวสำคัญว่าเออไม่ต้องไปกรอกเลขบัญชีนะ ไม่ต้องกรอกเลข wallet นะ คุณแค่แตะแล้วก็พิมพ์ชื่อ username ปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เลย แต่ username ตัวเนี้ยสามารถส่งเหรียญให้กับเพื่อนที่ใช้ World App แล้วเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ก็มี สอง เรื่องนะครับ คลิปวิดีโอนี้ ส่วนวิดีโอหน้าผมจะอัปเดตเรื่องอะไรนั้น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลเต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ